สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ผมสิมาคั้นผักเสี้ยนนะครับ คั้นส้มผักนะครับ พี่น้อง
แล้วไปตลาด
ขั้นตอนอันดับแรกนะครับ คือล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม ขั้นตอนแรก
ใส่เกลือ
ใส่เกลือครับ เกลือนี่เฮาใส่ประมาณ
โอ้ย ให้มันทั่ว
อ๋อ โอ้ย มันทั่ว
เออ ใส่อีก
ใส่อีก กำหนึ่งครับ
ใส่อีกยุบหนึ่งอีกเด้อ
บ่ ใส่ยุบหนึ่งอีกเนาะ อันนี้บ่เคยเฮ็ดเด้อพี่น้อง แต่ว่า
ทดลอง
อันนี้ทดลองนะครับ
พอ พอ
ลอง คั้นครับพี่น้อง บัดนี้
เออ
สองมือได้บ่
ขยำได้
สองมือได้ จังซี่บ่
ขยำ ขยำไป ค่อยขยำไปก่อน ให้มันอ่อนๆ
บ่เคยคั้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ แต่ว่าทดลองนะครับ
เสียงบ่ เฮ็ดไป
ทดลองนะครับ
ให้มันอ่อนๆ ซะก่อน มันจั่งคั้น
คั้นไปเรื่อยๆ เนาะ
แม่น นั่นล่ะ เพียงสั่นล่ะ บัดนี้ เออ คั้น บัดนี้ คั้นจนมันอ่อน จนมันเป็นน้ำออก
ยับมาเว้าใกล้ๆ นะครับ <laughs> คั้นไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง คั้นจนมันอ่อนนะฮะ คั้นจนมันอ่อน ครับ คั้นจนอ่อน
คั้นไป คั้น
กะคั้นไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้เป็นสูตรโบราณเลยนะครับ เป็นสูตรดั้งเดิมนะครับ พี่น้อง
คั้นไป
คั้นไปเรื่อยๆ คั้นจนอ่อนนะครับเนาะ
ไปเรื่อยจนอ่อน จนน้ำขมมันออกเบิดพุ่นล่ะ
อ๋อ คั้นจนน้ำขมมันออก ส้มผักเสี้ยน เดี๋ยว คันไผมีผัก เขาเอิ้นผักเสี้ยนเนาะ ไผมีกะลองเอาไปคั้นเบิ่งก็ได้นะครับ ถอดซะ คั้นไปเรื่อยๆ ครับ คั้นไปเรื่อยๆ คั้นจนอ่อน แล้วน้ำเฮาเปลี่ยนตอนใด เฮาจั่งสิเปลี่ยนน้ำ หรือว่าใส่น้ำเดิมนี่ไปตลอดบ่ คั้น
ก็เอาไปเทออกก็ได้ ก็ตัดคลิปออกก็ได้ตัวนั้น เอาไปไว้
คั้นไปเรื่อยๆ ครับ ตอนนี้เริ่มอ่อนแล้วพี่น้องนะฮะ เริ่มอ่อนแล้วนะครับ
เป็นน้ำออกร่วงๆ อีกคือเก่าเป็นจั่งใด
คือเฮาคั้นไปเรื่อยๆ นะครับ คั้นไปเรื่อยๆ จนมันอ่อนนะครับเนาะ เอาจนมันอ่อนนะครับ ส่วนผสมกะบ่มีหยังหลายนะครับ กะเป็นเกลือนะครับพี่น้องครับ เกลือโรยให้ทั่ว แล้วก็หลังจากนั้นก็ขยำนะครับ คั้นไปเรื่อยๆ จนอ่อนนะครับ จนน้ำขมออกเบิด
นะครับ อันนี้คือ <laughs> สูตรจากอาจารย์ครับ ถ่ายเบิ่งเพิ่นแหน่
อย่ามาถ่าย
<laughs> สูตรดั้งเดิมนะครับผม
คั้นไปเรื่อยๆ จนมันน้ำออกอีกจน
คือผักเสี้ยนนี่แซ่บนะครับ สำหรับไผที่มักกินส้มผักเสี้ยนนะครับ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง สูตรนี้แซ่บหลาย กินกับตำแจ่ว แจ่วบอง
กับพริกสด
พริกสด ลูกโดด คั้นแบบใดก็ได้พี่น้อง ให้มันอ่อน ให้น้ำขมมันออก <laughs> เมื่อยแล้ว <laughs> ปวด
เออ ได้กินแล้ว ใกล้สิได้แล้ว
เออ คั้นจังซี่แหม มันจังออกน้ำ คั้นสองมือมันบ่ หลังจากคั้นไปเรื่อยๆ นะครับ ก็สิได้มา เหลือแค่นี้นะพี่น้องนะครับ
เออ ใกล้ได้กินแล้ว
หลังจากคั้นนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิเฮ็ดแจ่วบองเด้อพี่น้อง สิมาบอกสูตรแจ่วบองพี่น้องครับ สูตรเด็ดแจ่วบองผู้ใดสับปลาร้าสับ ภาษาไทยเอิ้นแจ่วบอง ภาษาสับ กลิ่นมันออกเลยเด้นี่ โอ้ คันได้กลิ่นนี่คือได้แม่นบ่ครับ คันกลิ่นส้มผักออก ออกกลิ่นส้ม ออกกลิ่นผัก ก็คือมันใกล้สิได้แล้วเนาะ บ่แข็งแล้ว ได้แล้วบ่ หลังจากนั้นก็ปั้นน้ำออกนะครับ อันนี้อ่อนแล้วพี่น้อง
ข้าว
น้ำซาวข้าวครับพี่น้อง ใส่ลงไป ใส่หลายอยู่บ่
ใส่จนท่วม
ใส่จนท่วม
พอก่อน
เอาไว้ก่อน คั้นบ่ครับบัดนี้
เอาออกซาวซื่อๆ
ซาวซื่อๆ
เขย่า ซาวบ่ ออกจากกันนั่นแหม
อ๋อ
เออ นั่นล่ะ ใส่ข้าวเหนียวนำจักหน่อย ก็บอกเขาเจ้า
ใส่ข้าวเหนียว
นำพี่น้องเด้อครับเด้อ เฮาบ่ได้คั้นบ่ข้าวเหนียวนี่ เฮาบีบ บีบจังซี่แม่นบ่ เออ นะครับ คั้นไปเรื่อยๆ ซาวออกเรื่อยๆ ครับ ซาวมันออกจากกัน เกลือใส่บ่บัด เกลือ ใส่เกลือ โรยเกลือลงไปครับ
เบิ่ง
โอ้ เฮาต้องซิมพร้อมบ่
ซิมแต่มันจาง มันเค็ม มันพอดีบ่
อันนี้แบบสดๆ เลยพี่น้อง บ่ได้ใส่ฮอดถุงมือ บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ
เค็มมันบ่เต็ม
เอากันไหมฮะ
ปกติเขาก็สิเอาถุงมือใส่เนาะ บ่เป็นหยัง
จั่งซั้นล่ะ
บ่ต้องดราม่าเด้อครับเด้อ ส่ำนี้เนาะ โอเค
ซิม
ซิมเบิ่งกระดูก แกะๆ เบิ่งกระดูก
แตะลงไป
เรียบร้อยบัดนี้
เรียบร้อยครับ
ฝาปิดไว้
หลังจากนั้นนะครับก็
สองสามมื้อก็ซิมเบิ่งกินได้
ประมาณ 2-3 มื้อครับพี่น้อง ก็เป็นแล้วนะครับ อันนี้คือส้มผักเสี้ยนพี่น้องครับ แซ่บ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ